หลังจากนั้นเมื่อผ่านไปสักครู่หนึ่ง ลูกเรือซึ่งปฏิบัติงานที่อยู่ด้านหลัง ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองในระหว่างการเตรียม flight นะครับหรือการ pre-flight ในการตรวจสอบอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ ตรวจสอบระบบการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสาร เช่นที่นั่งนะครับหรือ seat นะครับรวมถึงระบบ In-flight Entertainment ต่างๆ เพื่อให้มีความพร้อมในการให้บริการกับผู้โดยสาร เมื่อลูกเรือเตรียมความพร้อมเป็นที่เรียบร้อย อุปกรณ์ในการปฏิบัติการบินของลูกเรือ อุปกรณ์ Emergency ต่างๆ มีความพร้อม ในห้องนักบินซึ่งปฏิบัติงานแยกกัน กรอกข้อมูลเอกสารการบินเป็นที่เรียบร้อย ใส่ข้อมูลให้กับคอมพิวเตอร์เป็นที่เรียบร้อย เมื่อนักบินและลูกเรือมีความพร้อมพร้อมกัน หัวหน้าพนักงานต้อนรับจะมาขออนุญาตกัปตันหรือ พี เอ ซี นะครับผู้บังคับอากาศยาน ในการขอทำ Pre-flight Security Check เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะรับผู้โดยสารเข้ามาที่เครื่องนะครับ หรือเริ่มการ boarding นั่นเอง